นกจาบคาสีเหลืองหรือ Setophaga petechia เดิมชื่อ Dendroica petechia นกจาบคาสีเหลืองซึ่งบางครั้งเรียกผิดว่านกขมิ้นป่า แพร่พันธุ์ไปทั่วบริเวณกว้างของทวีปอเมริกาเหนือ และข้ามฤดูหนาวตามแนวชายฝั่งของเม็กซิโก ทางใต้ไปจนถึงอเมริกาใต้ทางเหนือของเส้นศูนย์สูตร นกโตเต็มวัยส่วนใหญ่จะมีความยาวประมาณ สี่ถึงเจ็ด นิ้ว ประมาณ สิบถึงสิบแปด เซนติเมตร และทั้งสองเพศจะมีสีเหลืองสดใส พร้อมริ้วสีแดงหรือสีน้ำตาลสนิมที่หน้าอก คู่ผสมพันธุ์จะวางไข่ได้ สี่ถึงห้า ฟองต่อปี เราก็ได้รู้เรื่องของมันมากพอแล้ว เรามาลองฟังเสียงของมันกันดูนะครับ